อ่าสวัสดีครับปสามอ่าฟัง ฟัง ถ้าไม่มีใครฟังของรางวัลที่อยู่ตรงนี้จะไม่มีใครได้เลยนะ เพราะว่าซื้อมาให้แล้ว ฟังตั้งใจเรียน วันนี้รู้ไหมว่าทุกคนเนี่ยจะเรียนวิชาอะไร
ไม่รู้ ไม่รู้ วิชาราชการ
หน้าที่อะไร
หน้าที่
ถูกต้องวันนี้เราจะมาเรียนหน้าที่พลเมืองกันเรื่องประเพณีไทย ประเพณีไทยของเรามีใครรู้บ้างว่าประเพณีไทยมีอะไรบ้าง ยกยกตอบทีละคน อ่ะ
ทิ้งเป็ด
อ่ะ
ลอยกระทง
ลอยกระทง
สงกรานต์สงกรานต์
สงกรานต์อ่ะ อ่ะโอเคพอ ทุกคนก็มีความรู้พอสมควรว่าประเพณีเราคืออะไรบ้าง แล้วเราจะทำยังไงถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ย วันครูจะยกตัวอย่างเช่นวันลอยกระทง วันหนึ่งแม่น้ำของเราเนี่ย ไม่มีน้ำลอยกระทงเลย แล้วเราจะเอากระทงไปลอยที่ไหนดี
สระว่ายน้ำสระว่ายน้ำ
อ่าสระว่ายน้ำได้ โอ่งได้ หรือว่า
ในน้ำในน้ำ
ในกะละมังได้อ่ะก็ถ้าในคลองไม่มีน้ำแล้วในนามันจะมีน้ำได้ไง
ทะเลทะเลทะเล
เออ
ทะเล
แล้วเราคิดว่า
ทะเลทะเล
อืมครูจะถามว่าเราคิดว่าประเพณีเนี่ยมันสำคัญต่อเรายังไง แล้วมันมีมานานมากแค่ไหนแล้ว
ยี่สิบปีสามสิบปียี่สิบปี
คือประเพณีเนี่ยมันเป็นต่อๆกันมาเนิ่นนานแล้ว เหมือนคนเก่าๆเขาก็สานต่อประเพณีมาจนมาถึงพวกเรานี่แหละ อ่ะ การประยุกต์ใช้ประเพณีนะคะ ก็มีอะไรบ้าง นี่นะ การประยุกต์ใช้ประเพณีในชีวิตประจำวันหนึ่ง
ส่งน้ำ
มันทำให้เรารู้ อ่ะฟังฟัง มันทำให้เรารู้ว่าอะไร แสดงความเคารพผู้ใหญ่ได้ เช่น คุณครู พ่อแม่ ผู้ใหญ่ที่เราเคารพได้ แล้วก็ประเพณีที่มาทำให้เรารู้สึกว่าจะประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันมีอะไร ก็นี่ ร่วมกิจกรรมประเพณีในโรงเรียนหรือท้องถิ่นของเราเอง หรือในในชุมชน มีงานอะไรเราก็ร่วมได้ถูกไหมอ่ะ แล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย พวกเราอนุรักษ์กันได้ไหม
ได้
อ่า เช่นประเพณีลอยกระทงเนี่ย เวลาวันลอยกระทงโรงเรียนเขาให้เราทำอะไรกัน
ทำกระทง
อ่ะ ใช่ทำกระทงแล้วเราทำกระทงจากอะไร
ใบตอง
อ่า ถูกต้องทำจากใบตอง
ใบตองและดอกไม้ ดอกไม้
อืม
อาหารปลาก็ได้
อ่า ถูกต้อง และความสำคัญเนี่ยของประเพณีเนี่ย สื่อถึงอะไรบ้าง แสดงถึงความเป็นไทยที่เรามีอยู่ แล้วก็ทำให้คนในครอบครัวเราและสังคมเนี่ยรักกัน เพราะว่าเวลามีประเพณีทีนึง ญาติพี่น้องแต่ละคนก็จะกลับบ้านถูกไหมอ่ะ พอกลับมาเราก็มาเจอญาติพี่น้องเราก็จะต้องเคารพผู้ใหญ่ ถูกไหมอ่ะ แล้วต่อไปเนี่ย มันจะฝึกให้เรามีอะไร ฝึกให้เรามีมารยาท เข้าใจไหม อ่ะฝึกให้เรามีมารยาท แล้วก็ช่วยให้เรารู้จักประวัติศาสตร์มากขึ้น และภูมิปัญญาของไทยนะ ช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยด้วยนะคะ โดยการที่เราอาจจะแต่งตัวชุดไทยในวันสงกรานต์ไปทำบุญเราก็ใส่ชุดไทยใส่โจงกระเบนอย่างเงี้ย เพื่ออนุรักษ์ความเป็นไทยไว้ โอเคไหม แล้วอย่างวันเนี้ยรู้ยังว่าตัวเองเนี่ยจะได้เล่นเกมอะไร
ชิงเป็ดชิงเป็ด
<laughs> ลิงชิงเป็ด <laughs> จริง ลิงชิงเป็ดไม่ใช่
เกมชิงเป็ด
ใช่เล่นทายภาพถูกต้อง ครูก็จะมีตัวอย่างให้ดู
โอ้แต่หนูรู้คำตอบไปแล้วค่ะ
อย่างประเพณีเนี้ย ทุกคนอ่ะ รู้หรือเปล่าว่ามันคือประเพณีอะไร อ่าถูกต้อง และอย่างอันเนี้ยมันเป็นประเพณีสงกรานต์ครูก็จะมีคำตอบให้พวกเรา แต่ครูเนี่ยจะวางคำตอบไว้ และให้พวกเราอ่ะ เดินไปหยิบกันเอง แล้วเลือกกันมา ครูจะวางไว้ให้ข้างหน้า แล้วก็เลือกหยิบกันมา ดูนะ อย่างสมมติว่านี่คือประเพณี เราก็เลือกคำตอบที่ถูกที่สุดเนี่ย มาแปะไว้ที่ตีนตุ๊กแกตรงนี้ แปะไว้ แล้วถ้าสมมุติว่ากลุ่มไหนที่ทำเสร็จแล้ว ครบทั้งสิบแผ่นแล้ว แล้วคิดว่าถูกต้องแล้ว ให้ยกมือขึ้น แล้วครูจะเดินไปตรวจ ถ้าสมมุติว่าพวกเราทำเสร็จและถูกต้องเรียบร้อยดี ครูจะให้พวกเรามารับรางวัลตรงนี้ คือกลุ่มแรกที่ชนะ แล้วกลุ่มที่สองไม่ต้องเสียใจนะ ครูมีของให้เหมือนกัน แต่แค่ว่าของจะไม่ได้เหมือนกับกลุ่มแรก โอเคไหม
ครับ
อ่ะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวพอเราทำอันนี้เสร็จแล้ว เล่นเกมอันนี้เสร็จแล้ว รับรางวัลเสร็จแล้ว ครูจะมีใบงานให้ทำจำนวนห้าข้อ ใบงานนี้ก็ไม่ยาก เป็นเกี่ยวกับประเพณีเหมือนเดิม นะ เนี่ย เขียนชื่อนามสกุล เลขที่ให้เรียบร้อย แล้วใบงานนี้มีคำสั่งว่าเติมคำในช่องว่างให้สมบูรณ์ เช่น ประเพณี จุดจุดจุด เป็นการแสดงความเคารพผู้ใหญ่ และขอพร รดน้ำขอพร เราคิดว่าประเพณีประเพณีนี้คือประเพณีอะไร อ่า ใช่ พอเรารู้คำตอบเราก็เอาคำตอบตรงนี้มาใส่ไว้ แล้วเราก็ขีดเส้นไว้หน่อยว่าคำนี้เราใช้ไปแล้ว หรือจะทำยังไงก็ได้ให้ให้รู้ว่าคำนี้เราใช้ไปแล้วเราจะได้ไม่งง โอเคไหมครูมีให้ทำแค่ห้าข้อ ทุกคนทำได้ไหม
ได้
โอเค งั้นพร้อมที่จะเล่นเกมหรือยัง โอเค โอเค ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยดีกว่าครูว่า เดี๋ยวครูจะแจกให้ ครูจะสุ่มแจกนะ ครูจะสุ่มแจกให้นะ
หลับตาดีกว่า
สองสามสี่
หลับตาดีกว่า
ห้า
เองนี่
หก
เจ็ด คนละคนละใบเลยเหรอ
เจ็ด
นี่เรามีครบแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามครบแล้ว
แปด เก้า สิบ อันนี้คือสิบประเพณีที่ครูเลือกมาให้เรา
โอ้ย
และนี่คือสิบประเพณีของเรา
โอ้
อ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แล้ว
เฮ้ย
แล้วอย่างนี้นะ
นี่งานอะไรอ่ะ
คำตอบ
มันโซลิมด้วยเหรอ
อยู่นี่ ดูนะดูนะคำตอบอยู่ตรงนี้นะทุกคนอย่าห้ามวุ่นวายนะอ้าวฟังก่อนทุกคนฟังครูก่อนนะคะทุกคนห้ามวุ่นวายนะถ้าสมมุติว่า พวกเราช่วยกันพวกเราช่วยกันนะ ครูจะยืนอยู่ตรงนี้ ให้พวกเรามาเลือกคำตอบ ครูจะยืนตรงนี้ให้พวกเราเลือกคำตอบ แล้วถ้าเรามั่นใจว่าของเราคืออะไรมาหยิบคำตอบมาเลือกคำตอบที่ครู
ไหนขอหน่อย มันกัน อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะอะไรอ่ะไม่มีใครไหว้พระ
อ่ะครูให้พวกเราไปคิดไง เข้าแถวนะเข้าแถวไว้ ถ้าใครจะหยิบคำตอบให้เข้าแถวนะ อ่ะเข้าแถวไว้เข้าแถว คำตอบร่วงหมด
ขอหน่อย
วิ่งควายไม่เจอมีใครเอาไปแล้วหรือเปล่า
อีตาโคใช่ปะ ไม่ใช่
อันนี้ชักพระ มีมีร่วงมีร่วงอ่ะเดี๋ยวใจเย็นๆนะใจเย็นๆค่อยๆค่อยๆอันนี้คืออะไร เนี่ยอันนี้เทศกาลกินเจ อันนี้คือเทศกาลกินเจ
แม่ซักพระ หาควายไม่เจอ อันนี้อะไร
อันนี้แห่นางแมว
ใช่ปะ
อันนี้คือเอาไปลงไปไปปรึกษากับเพื่อนในกลุ่มก่อนต้องไปปรึกษาเพื่อนในกลุ่มก่อน
โอ้ลอยกระทง
อันนี้อุ้มพระดำน้ำ สีตะโขนมีเพื่อนเอาไปแล้วหรือเปล่า ถ้าเราไม่เจอ ถ้าเราไม่เจอ
ได้แล้ว เฮ้ยอันนั้น
อ่าตักบาตรดอกไม้
กูมีคำตอบแล้ว
อ่าเงียบเบาๆไม่เป็นไรค่อยหาใหม่ค่อยหาใหม่
นี่เองสีตาผม แห่ผ้าเห็นปะนี่ต้น
อ่านี่อ่ะ
แห่ผ้าขึ้นท่า ใช่เหรอไหนไหนดูชิงเป็ด
บุญบั้งไฟมีเพื่อนเอาไปแล้วหรือเปล่า
ไม่ใช่
ถ้าไม่เจอถ้าไม่เจอมีเพื่อนเอาไปแล้วหรือเปล่า
ต้น
ใช่ ไม่ใช่
แย่คืออะไรวะเนี่ย ไอ้ต้นกูเจอแล้วเนี่ยคุณต้องไปนี่
ถูกครับ
ไม่คุณต้องไปอยู่นี่นะ
ถูกต้อง
ได้แล้วนี่แต่คุณต้องไปนี่ไงนี่อะไรอันนี้
แป๊บนึงนะครับอันนี้
อะไร
เบาๆเงียบเงียบแป๊บนึงแป๊บนึงครูดูให้ทีละคนครูดูให้ทีละคน
วางไว้
ไม่ถูก
แห่นาง ไม่ถูก
อันนี้ยังไม่ใช่
ไม่ถูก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 แห่นาง
แป๊บนึงนะ อันนี้ไม่ใช่ครับ
เฮ้ย
อันนี้ไม่ใช่ครับ
เอ้ยมันนี้ใช่ปะ แห่ประสาทพึ่งอยู่ไหนแห่ประสาทพึ่ง
อันนี้ก็ไม่ใช่
แห่ประสาทพึ่ง
แป๊บนึง
ไหน
ไม่ถูก ไม่ใช่ไม่ถูก ไม่ถูก
เฮ้ยทำเป็นทีละอัน
แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ
อันนี้อะไร
ไม่ถูก
แห่นางแมว
แป๊บนึงของเรายังไม่ได้ อันนี้ไม่ถูก
อันนี้
อันนี้ประเพณียี่สิบเอ็ดไม่ถูกนะ
เฮ้ยแห่นางแมวอยู่ไหน แห่นางแมว
อันนี้ไม่ถูก อันนี้ไม่ถูก
อันนี้ใช่ปะ
อ่ะ เลือกเลือกคำตอบไปก่อน แล้วไปนั่งที่
ใช่ปะ
เลือกคำตอบแล้วไปนั่งที่ เดี๋ยวครูจะตรวจ เลือกคำตอบแล้วไปนั่งที่
อันไหน
อ่ะอ่ะลองลองดูก่อน
เดียวขยับไปหน่อย
เพื่อนแสดงว่าเพื่อนเอาไปเกินอันหนึ่ง
วิ่งควาย
ไหนมีมีมีเอาคำตอบไปเกินไหมเอาคำตอบไปเกินเปล่า
วิ่งควายหาย ขาดอันหนึ่งจ้ะ วิ่งควายควายนี่ของข้าวิ่งควายหายสองอัน
แป๊บหนึ่งเพื่อนอาจจะติดผิดไปเอา อ่ะบุญบั้งไฟเอาวางไว้ก่อน วางไว้ก่อนเอาวางไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวครูจะมาตรวจ มีเอาเราถ้าอันเนี้ยเรายังไม่มั่นใจแปะแปะแปะคำตอบไปก่อน เพื่อนเขาขาดคำตอบอันหนึ่ง
ขาดสองอัน มันมีข้อหนึ่ง
อ่ะอ่ะ
บุญบั้งไฟอ่ะเอ้ยไม่ใช่บั้งไฟเฮ้ย
แปะก่อนแปะแปะแปะไว้ก่อนแปะไว้ก่อน
อันนี้ใช่เปล่า อะไรบ่อยบ่อย
นี่นี่นี่มันมีคำตอบร่วงด้วยนี่
ไปอะไร ไหนอ่ะ
มันมีคำตอบร่วงด้วย
ให้ให้อันเดียวอันนี้อันนี้ถูกแล้วให้แค่อันเดียว
อืม
เฮ้ยจับ
รอก่อนรอก่อนแป๊บนึง แล้วอันนั้นคืออะไรแปะไว้ก่อน แปะไว้ก่อน
ไม่ใช่
ลบแล้วลบแล้วลบแล้ว
ไอ้เป๊ได้พิมพ์ให้สองอันเลย
นี่แปะไว้ก่อน
ขอให้แค่อันเดียวอันนี้
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
อันนี้วางไว้
มันจะต้องมี
เบา
มันจะต้องมีคำตอบที่ร่วง อ่ะก้มดูคำตอบ เพราะว่า
อะไรนะอันนี้อ่านว่าอะไร
เหลือไหมคำตอบที่เราเหลือไหม
ของหนู
เหลือ
อ่าเหลือกี่อันลูก
อันเดียว
อ่าแล้วที่มือเพื่อนอ่ะคนนั้นล่ะ
ไอ้ปื้ม
เอามาเอามาให้ครูของเราแปะหมดแล้ว
เหลือไหมมันมีอยู่
ก็ของเราแปะหมดแล้ว
แปะหมดแล้ว เฮ้ยมาอ่านให้แน่ใจก่อน
อันนี้ผิด
นี่อันนี้อันนี้ อันนี้ถูก
ลบแล้ว
ไม่ไม่
อันนี้ผิด
ใส่เลือด อ้าว
อ่ะเดี๋ยวก่อน
อันนี้ตอบ
อ่ะเงียบเงียบเงียบ แล้วเดี๋ยวครูจะบอก เงียบนะ แล้วเดี๋ยวครูจะบอก
ครับผิด
เดี๋ยวครูจะพูด
ไม่ใช่อันนี้
เฟสพี่ครูครูคิดว่าเฟสน่าจะรู้เรื่องที่สุด เฟสฟังครูนะ อันนี้ถูก
นี่คือหนูเย่
อันนี้ถูก
เย่
อันนี้ถูก
เย่
อันนี้ถูก
เย้
อันนี้ถูก นั่นถูก นี่ถูก
เย้
อันนี้ถูก ตีว่าขาดกี่อันที่ยังไม่ถูกสองอัน รอก่อน เดี๋ยวครูจะตรวจผู้ชายก่อน
อันนี้
อ้าวไหนมาให้ครูดู
อันนี้ไอ้ก้าวไปดิเฟงที่สองนี้เทียนสองนี้อะไรอ่ะภาษาแห่
อันนี้ผิด
อันนี้
อันนี้บุญบั้งไฟถูก เก็บไว้
เอ้อันนี้ควายถูกไหมกูแล้วเนี้ย
อันนี้ถูก
ถูกถูกสอง
อันนี้แหละ
ต้องรอก่อนรอก่อน
อันนี้ถูก
เย้
อันนี้ผิด
อันนี้ไง
อ่ะ อันนี้ อันนี้ที่ผิดนะ
เฮ้ย อันไหนถูก
อันนี้ผิด
อันที่ถูกอ่ะ อันที่ถูกไว้ที่ไอ้ตอม
อันนี้ผิด
อันที่ถูกไว้ที่ถูกสามอันเอง
ไหนอันนี้มา อันนี้ผิด
อันนั้นทำนั่นทำขวัญข้าวไม่ใช่เราจะได้กล่องกระเป๋าขวัญข้าว
อันนี้ถูก
เฮ้ย
ถูก
ถูกสี่อันเฮ้ย
ได้แปด
ยี่เป่ง
ได้แปด
ไอ้ตอมยี่เป่ง
อันนี้ถูก
กูอันนี้
มาเดี๋ยวแกะแกะคำตอบที่ไม่ถูกมาให้ครู
ยี่เป่ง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 
แกะคำตอบมา
เฮ้ยทำไมเราไม่ถูกหลายอันจัง
ถ้าได้แปด
แล้วถูกแค่ห้าอันเอง
มาแกะคำตอบมา
ไป ถูกแค่ห้า
อ่าเราเราเราจำกันได้ไหมอ่ากลุ่มนี้นะ มีที่ไม่ถูกนะ คือคำว่าแห่เทียนพรรษา
นี่ใช่ไหมใช่ไหม
เผาเทียนเล่นไฟ
ใช่ไหมนี่ขออยู่นะคะใช่ไหม
ปอยส่างลอง หรือว่างานบวชลูกแก้ว อันนี้ไม่ถูกนะ
ปล่อยแซ่บ
แห่นางแมว
ให้นางแมวให้นางแมวนี่ไหลเรือไฟเหรอ
ไหลเรือไฟ ทำขวัญข้าว ยี่เบ่ง
แห่นางแมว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 กับไหลเรือไฟ
ครูจะให้ ใช่เปล่าเรามั่นใจยัง
มั่นใจ
ผี
แห่นางแมวกับแห่นางแมว
เรียงไว้เรียงไว้
อ่านี่เดี๋ยวความที่เป็นธรรมมากที่สุด เราออกมานี่
ไม่ต้องไปเลย
อ่าเราเราไปนั่งที่ อ่าแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งออกมา ของเราเหลือกี่ใบที่ยังไม่เสร็จอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราเพื่อนมาพร้อมกัน แค่คนเดียวครูขอตัวแทนคนเดียว
โอ้
ขอตัวแทนคนเดียว
เอาไปปื้มเอาไปปื้มเฮ้ยมันเยอะ
อ่ะคนเดียวนั่งทุกคนนั่งลงนอกนั้นนั่งลง ของเราเหลือกี่อัน ห้าของเราเหลือกี่อัน
สอง
จับพร้อมกัน จับพร้อมกันเลือกไปที่คิดว่าของตัวเอง
เป๊ะ
ไม่รู้ไปติดมา อ่ะไปอันนี้เป็นของเราทั้งหมด ไปติดไม้ถูกเร็วตอนนี้แข่งกัน ถูกไหม เดี๋ยวครูจะดูก่อนว่าถูกหรือเปล่า
เดี๋ยว
ผมถูกคน
ใบนี้ถูก แห่นางแมวใบนี้ถูก อ่ะโอเค ตีว่าตอนนี้อันนี้ไม่ใช่ตีว่าตอนนี้เราได้ผู้ชนะแล้วกลุ่มที่หนึ่งรอก่อนรอก่อนนั่งลงก่อนรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน
อันนี้ผิดอันนี้ผิด
ไหนไหนให้ครูดูครูดู
อันนี้ไม่ใช่
อันนี้คือยี่เบ่งไง
ยี่เบ่งอันนี้ใส่ไหม
อ้าวยี่เบ่งอ่ะ
ล่วงไหมล่วงเปล่า อ่ะใส่ไป
ยี่เป่งเฮ้ย
ไหน
อันนี้ถูก
อันนี้คือแห่เทียนเข้าพรรษา
ครูอันนี้ถูก
ถูกอันนี้ถูกแล้ว
อ๋อเหลือสองอันแล้วเหลือ
อันนี้ทำขวัญข้าว
อันนี้ถูกไหม
ไม่ใช่ ไหนอันไหนที่ทำขวัญข้าวอยู่คะนี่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 อยู่กับปื้มทำขวัญข้าวอันนู้น
อันนี้ถูกไหมครู
ถูก
ดูแล้วไม่หลังเนี่ยเปล่า
ก็ตอนแรกผมไม่พูดเลยเพราะมันไม่ได้
หนูรู้แล้ว
อันนี้อันอันนี้อันนี้ถูกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
อ่ะแล้วก็อันนี้คืออันนี้
ถูกแล้ว
เดี๋ยวเล่นไฟปีนออกมา
ถูกหมด
ก่อน
อ่ะ
เอาไป
พวกเราเป็นกลุ่มที่สองไม่ต้องเสียใจครูมีของให้เหมือนกัน โอเคไหมก่อนที่จะไปเอาของก่อนที่จะไปเอาของรางวัลเนี่ยครูถามพวกเราก่อนว่า
โอ้ ไอ้นี่มันรอพวกเราทำไม
ห้ามล้อกันมันเป็นเพียงแค่เกม
กลุ่มนี้มันรอพวกหนู
เงียบมันเป็นเพียงแค่เกมห้ามล้อกัน ครูมีคำถาม เราคิดว่าเราได้อะไรกับเกมที่ครูมาให้เล่น
ความรู้ความรู้
อ่ะความรู้รู้เกี่ยวกับอะไร
รู้จักประเพณี
อ่ะแล้วบางประเพณีเราเคยเห็นไหม
ไม่เคย
ไม่เคย
อ่ะ บางประเพณีเราไม่เคยเห็นเราไม่เคยรู้อาจจะผิดพลาดตรงนี้เข้าเข้าใจกันไหมเนี่ย อ่ะแต่ว่าวันนี้เราได้รู้ประเพณีเพิ่มเติม ถูกไหมคะ
ถูกครับ
อ่ะเราได้รู้ประเพณีเพิ่มเติมครูมีแรงบันดาลใจให้พวกเราทุกคนก็คือของขวัญที่ครูนำมาให้ นะ ไม่ต้องคิดมากมันเป็นแค่เกมนะโอเคไหมมันเป็นแค่เกมถ้าสมมุติว่าพวกเราเล่นกันแล้วไม่ทะเลาะกันวันหลังครูจะมาให้เล่นใหม่ โอเคไหม
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวครูจะให้ทำใบงานรู้แล้วนะว่ากลุ่มอันนี้คือได้ที่สองกลุ่มนี้ได้ที่หนึ่งนะเดี๋ยวให้ทำใบงานก่อน เพราะว่าเมื่อกี้สอนไปแล้วนะ
บูมบูมกับบูมบูม
ก็ใบงานเหมือนกันหมดทุกอันนะ
หมดเลย
เหมือนกันทุกอัน
ค่ะ
เขียนชื่อค่ะเขียนชื่อเขียนเลขที่ให้ด้วย อ่ะ เขียนค่ะ อ่ะ อ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนข้างๆด้วย อ่ะ ทำเลย เขียนชื่อเขียนเลขที่ด้วย
วิชาเส้นเร็วหมดเลย
ไปเสร็จแล้วใช่ไหม ไปเสร็จแล้วไปเอาวันนี้ ออกให้ครูหน่อยแล้วก็ใส่ไว้ที่ครู
รอเรืออะไร
เนี่ย
ได้ วันหลังก็มาเล่นได้ แต่เขาไม่อยู่
อย่างน้อยเราก็ได้ที่สอง
สัญญามาวันสุดท้าย
ก็จะไม่ได้เจอ
ตรงวันที่มา
เออ
มันมาได้แต่ว่าต้องรอปีหน้า ก็ครูต้องกลับไปเรียนต่อ
อ้าว ยังเรียนไม่จบ
ไหน เราทำถูกแล้วแล้วเราก็กากบาทตัวสุดท้ายแต่ว่าเราใช้คำนี้ไปแล้ว
เนี่ย
อ่ะ ขีดข้ามไปก็ได้เออนั่นแหละพอแล้ว
ครูครู
ถูกแล้ว
ครูลง ครูเสร็จแล้ว
อะไรที่เรายังไม่ได้ใช้บ้าง
ถูกแล้ว ถูกแล้ว
แล้วข้างล่างมันเป็นรูปอะไร
ขนม
เฮ้ยอย่าพึ่ง
เห็นไหม
ขนม
ไม่ไม่ไม่
อย่าพึ่งนะ
อ่านั่งก่อนนั่งก่อน
หยิบเลย
ขนมครกขนมครก ขนมครก ลำวง
นี่
เร็ว
ไม่มี
ขีดเส้นใต้ด้วยนะ
แล้วก็ลำวง
ไม่ใช่
ลงไปละไป โอ้แล้ว
อ่ะเสร็จแล้วนั่งไว้ก่อน
ไม่รู้แล้ว
เสร็จหมดแล้วเสร็จแล้ว
อ่ะเสร็จแล้วรอก่อนรอก่อนนะ เอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วทำไมมึงไม่ขีดไว้อ่ะมันจะได้รู้
เป็นขนมไทย
รู้เสร็จแล้วรู้เสร็จแล้ว
อ่ะรอก่อนแป๊บนึง
อย่างนี้ตากวน
ให้
มึงเอา
ให้คนที่เราคิดว่า ให้เขาให้คนที่เราคิดว่าเป็นหัวหน้ากลุ่ม รวมมาให้ครู ให้คนที่เป็นหัวหน้ากลุ่มรวมมาให้ครู รวมมา
พี่
อ่าไม่เป็นไรเราหัวหน้ากลุ่มให้เขาตั้งเองได้
ขนมไทย ข้อห้าเป็นขนมไทย
อ่ะสุดท้ายคืออะไรให้เพื่อนตอบ
ขนมครก
นี่ถ้าถูกถ้าถูก
ขนมครกขนมครก
อันนี้เราก็ยังไม่ได้บอก
ขนม
เออใช่
ไอ้ในฟิล์มเล่นน้ำตา
ไปข้อหนึ่งไปของอ่ะ ใครเป็นหัวหน้ากลุ่มคน
หรือไม่ก็รวมรวมให้เฟซมาเลยคนเดียวให้เฟซเป็นคนเอามาส่งให้
ที่ไหน ยังไม่เป็น
อ่ะรอรอเพื่อนเสร็จทุกคนก่อนแล้วเฟซก็รวมมาให้ครู
ตรงนี้เหรอ
โอ้ย
ผิดผิดผิด
แล้วจะลง
เราเองจะเอาไปรวมกลุ่มของตัวเองหรือว่าจะให้ข้าหลวงให้เอง
ไม่อ้าวอ้าว
ไม่เราไม่ไม่ไม่ให้เลือกนะคะ เพราะว่าครูจะ
กูแจกเอง
แจกให้เอง แล้วพวกเราก็ถ้าอยากแลกก็ค่อยไปแลกกันเองตอนที่จบคาบนะ
เฮ้ยข้อนี้ใครไม่เขียน
เฮ้ย
หนูอยากได้กล่องดินสอ
ได้ก่อน
เขียนตรงไหน
เงียบเงียบเบา
เฮ้ย ทั้งหมดเลย
ไอ้ยังเขียน
เพิ่มหยิบดินสอให้ข้าหน่อย
เบาๆนะเบาๆนะ
ไม่รู้ได้
เดี๋ยวครูจะแจกให้ทีละกลุ่มครูจะแจกให้ก่อน
ได้ทั้งสามกลุ่มเลย
เพิ่ม
ใช่ได้ทั้งสองกลุ่มเลยแต่แค่ไม่เหมือนกัน
นะ
กลุ่มแรกครูจะให้เป็นกล่องดินสอ ส่วนกลุ่มที่สองอาจจะเป็นดินสอบ้างยางลบบ้างปากกาบ้าง โอเคไหม
บ้าน
เสร็จยังถ้าเสร็จแล้วให้เฟซเลย
โอ้มันยังไม่เสร็จเลยเดียว
อยากได้กล่องดินสอ
ตรงนี้
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้
ยังไม่เสร็จเลย
เออมันเขียนเลยเขียนเลย ว่าให้มันเขียนได้ด้วยคน
อ่ะรอเพื่อนคนนึงนะ
ไปอ่ะ นี่นะเราแกแต่งเลย ข้ามกอไก่ ไม่ใช่กอไก่ แล้วเอ็งไม่ให้เขาดูอ่ะ ก็เขียนให้มันเฉย ไอ้ตาลเขียนให้เพื่อนทำไมอ่ะไม่เขียนเองเลย กูเคยถ่ายรูปอยู่น่ะ ถ่ายรูป ขาคู่อันว่าตามพูดละขาคู่ เดี๋ยวส่ง
กล่องดินสอมันช่างเจ็ดอันน่ะแล้ว
เราเป็นทีมที่แพ้
ขอปากกา ขอปากกา
อ่ะมากลุ่มสองเสร็จก่อน ได้เหมือนกันไง เราแค่รอเพื่อนเท่านั้นเอง
ใช่ ก็เองยังไม่เสร็จ
อืม เราแค่รอเพื่อนเท่านั้นเอง ถ้าให้ไปแล้วนะ ถ้าสมมุติว่าใครอยากเปลี่ยนกัน ก็ค่อยไปเปลี่ยนกันที่หลังตอนจบคาบจากคาบนี้นะ รู้ไหมครูจะไม่ให้ใครเลือกทั้งนั้นเลย เพราะว่าเราอยากเปลี่ยนไปเปลี่ยนกันเอาเอง โอเคไหมอันนี้เราเป็นผู้หญิง ทำไงก่อนอ่ะ ไหนของเรา
ขอปากกาได้ไหมครู
กูรู้แล้วอีกอันหนึ่งตู้ซีที่กูจะให้ใคร
หลง
อันนี้เป็นยางลบ
คืออะไรวะ
พี่ขายแฟนน่ารักอะ
คืออะไรวะ
แฟนน่ารักมากอะให้แฟนได้เลย
ไม้มันหนูยังไม่ได้เลย
อ่ะเพิ่ม
ครูวันนี้อะไรอ่ะ
อ่ะอันนี้เป็นแก้วน้ำให้เพื่อนด้วย
เฮ้ยเจ้าน้ำจิ๋ว
ได้มา เฮ้ยเหมือนของพี่เมษาเลย
แม่ขอดูหน่อย
อ่ะ
เจ้าน้ำจิ๋ว
อ่ะเสร็จยัง
เสร็จแล้
ไม่ลง
ว
แกะเลยลองแกะ
มามาเราไม่
เฮ้ยยังไม่แกะยังไม่แกะ
หยุดเงียบมานั่งที่ลูก
เฮ้ยกล่องดินสอไม่เยอะ
แกะแล้วมีจริง
เราไม่ได้ ถ้าจะแลกกับเพื่อนอย่าเพิ่งแกะนะ
อย่าเพิ่งแกะ
อย่าเพิ่งแกะนะ
เราเล่น
ถ้าจะแลกกับเพื่อน
เขาเล่นกับ
มันตะขบมา
ขอมือใครอ่ะ
สองถ้าขอติด
เก็บไม่อยากได้แก้วน้ำไหมอ่ะ
ค่อยไปแลกข้างนอกโอเคไหม
ไม่แก้วน้ำยืดยืดไง เออแก้วน้ำยืดยืด
อ่าเราเป็นผู้ชาย เอาวันนี้
อยากได้ด้วยอ่ะ กลุ่มสองเซตกลุ่มสองเซตก่อนเถอะทำไมไม่ได้กล่องดินสออ่ะ
เรา
อ่ะ โอเคทุกคนได้ของครบนะ
ไม่มีกล่องเดียว
ทุกคนได้ของครบนะครับ วันนี้สนุกไหม
สนุกครับเสียดายไม่ได้กล่องดินสอ
เสียดายไม่ได้กล่องดินสอ
มันเหลือกล่องนึงอ่ะ
เสียดายไม่ได้กล่องดินสอใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวจบคาบว่ากันใหม่ อ่ะ
ก็พัก
อ่ะเงียบก่อน เงียบก่อนครูขอตัวแทนได้ไหมขอตัวแทนกลุ่มละคน
แต่มือด้วยอ่ะ โอ้
อ่ะออกมาหนึ่งออกมาหนึ่ง เดี๋ยวครูให้เฟซพูดก่อนอ่ะออกมาดีๆออกมาดีๆอ่ะ เฟซวันนี้หนูได้อะไรบ้างจากที่เราเรียนเรื่องประเพณี แล้วมีความคิดว่าเกมนี้มันสนุกไหมมันเหมาะกับที่จะมาเล่นกับพวกเราหรือเปล่า อ่ะพูดเสียงดังๆอ่ะทุกคนเงียบฟังเพื่อนเงียบอ่ะพูด เงียบ ถ้าถ้าไม่เงียบครูคือครูยึดคืนหมดเลยนะของทั้งหมดโอเคไหมเงียบแล้วฟังเพื่อนสิ่งที่เพื่อนกำลังจะพูดอ่ะเฟซพูด
เฮ้ย แลกกันไหม
เหมาะค่ะเพราะได้รู้จากประเพณีต่างๆและวัฒนธรรมของไทยค่ะ
โอเคแล้วเราล่ะคิดว่าเอาเกมนี้มาให้เล่นเหมาะไหมแล้วสนุกไหมกับที่วันนี้ครูเอามาให้ทำพูดด้วยครับ อ่าเหมาะแล้วก็ได้การเรียนรู้เรื่องประเพณีที่เพื่อนบอกแล้ววันนี้ทั้งสองกลุ่มดีใจไหมที่ครูมีของแทนใจมาให้พวกเราทั้งสองกลุ่ม
ไม่ใจ
โอเคดีใจขอบคุณครับขอบคุณทั้งสองคนเข้าไปนั่งที่ได้
ไม่ใจ
อ่า
นี่กล่องดินสอปลาแลกกัน
วันนี้นะ
เก็บแลกกัน
อ้าวทุกคนฟัง
ไอ้กูแลกกัน
ฟังก่อนฟัง
นี่
ฟัง วันนี้นะคะครูก็ดีใจนะที่ว่าครูเนี่ยเลือกห้องเราเพื่อเป็นการสอนครูรู้สึกว่าห้องเราพูดแล้วยังฟัง พูดแล้วยังไม่ดื้อแต่ตอนนี้เริ่มจะดื้อกันแล้วล่ะ นะครูเลยเลือกที่จะมาสอนห้องเราแล้วครูคิดว่าพวกเราเนี่ย ก็เรียนรู้เรื่องแล้วบางคนก็ อ่านหนังสือได้ด้วยครูเลยเลือกที่จะให้ เอานวัตกรรมอันเนี้ยมาลงกับพวกเรา ครูตั้งใจทำนวัตกรรมนี้ขึ้นมามากๆเพื่อให้พวกเราได้เรียนกันให้พวกเราได้เรียนรู้ได้รู้ถึงประเพณีไทยและมารยาทของไทย โอเคไหม
ครับ
อ่าแล้วต่อไปนี้นะคะ เราก็อาจจะได้เจอกันคาบนี้แหละที่ครูจะสอนเรานะ แต่ครูคิดว่าถ้าครูมีโอกาสครูอยากจะกลับมาสอนเราอีกครั้งหนึ่ง และถ้าเราได้เจอกันอย่าลืมครูนะรู้ไหม
ครับ
โอเคค่ะ นี่แหละวันนี้